อีกเหตุหนึ่งคุณผู้ชมไปดูอันนี้พื้นที่ของอบต.ศาลาลอยนะคะถึงขั้นต้องออกมาชี้แจงเลยล่ะคือมันเป็นประเด็นแชร์กันสนั่นโซเชียลเลยล่ะค่ะแล้วก็เป็นประเด็นดราม่าว่ามีคุณป้าอยู่คนนึงเขาทำงานที่อบต.แล้วก็ไปกลับจากพื้นที่ท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาไปกลับที่จังหวัดสระบุรีทุกวัน30 กิโลอ่ะ
อืมไกลนะ
ไปทำงานไปกลับแบบนี้ทำไมอบต.ไม่ช่วยบ้างล่ะมันเลยกลายเป็นเรื่องราวดราม่าที่เราต้องตามต่อมันเริ่มต้นในเพจ Social Hunter 2021 นะคะคุณผู้ชมโพสต์ข้อความบอกว่าเคสนี้อบต.ศาลาลอยที่ทำงานป้าต้องช่วยเหลือแล้วมั้งท่านอบต.นายกอบต.จะไม่รู้เลยเหรอว่าลูกน้องท่านเนี่ยต้องเดินไปกลับจากบ้านมาทำงาน30 กิโล
อื้อฮือ
จากพื้นที่ท่าเรือกับสระบุรีมันไกลนะแล้วก็ลงรูปแบบนี้นะคะ ซึ่งในข้อความก็บอกว่าสวัสดีค่ะพอดีหนูไปเจอคุณป้าที่ต้องเดินไปกลับหลังจากเลิกงานแล้วถึงบ้านตี 2 ตี 3และต้องตื่นตี 5นั่งรถตู้ไปทำงานที่สระบุรีอีกแล้วเห็นบอกว่าคุณป้าเนี่ยต้องมีการดูแลคนแก่ผู้ป่วยติดเตียงมีเด็กแล้วก็เด็ก2คนพิการทางสมอง1คนด้วยนะคะหลายคนเห็นข้อความนี้เข้าก็โอ้น่าสงสารจังเลยน่าเห็นใจคุณป้าจังเลยอะไรเงี้ยนะคะเรื่องของการมาทำงานไกลและเอ๊ะแล้วทำไมต้นสังกัดถ้าทำงานอบต.จริงทำไมไม่ช่วยเหลือล่ะมันก็เป็นการตั้งคำถามแบบนี้พอกันแชร์กันเยอะๆคุณผู้ชมมีประเด็นดราม่าแบบนี้เราตามต่อนะคะผู้สื่อข่าวของเราเลยไปในพื้นที่อบต.ศาลาลอยหน่อยมีโอกาสพบพูดคุยกับปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลศาลาลอยคุณเสกสันติสินธรจันทร์
อืม
สอบถามถึงกรณีเกิดขึ้นท่านปลัดเองเนี่ยท่านก็พาไปที่บ้านของป้าวันนานะคะป้าที่อยู่ในคลิปเนี่ยค่ะชื่อวันนาปรากฏว่าบ้านป้าอยู่ด้านหลังอบต.เพียงแค่150 เมตรตอนที่ไปเจอเนี่ย ไม่เจอป้าวันนาเจอแค่เพียงแม่ของป้าวันนาอยู่บ้านนะคะส่วนลูกสาวเองก็ป่วยติดเตียงคือเรื่องของการที่ต้องดูแลคนป่วยติดเตียงคนแก่อะไรเงี้ยมีจริงนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าประเด็นที่มันคาดเคลื่อนจากข้อเท็จจริงเนี่ยผู้ใหญ่บ้านหมู่10นางจรัสศรีอัศวเดชาชาญยุทธพูดกับผู้สื่อข่าวบอกว่าความจริงแล้วป้าวันนาเขาไม่ได้ทำงานที่อบต.นะน้อง
อืม
ตามข่าวที่แชร์กันไปเยอะๆเนี่ยมันไม่ใช่นะป้าเนี่ยทำงานที่ร้านอาหารในพื้นที่จังหวัดสระบุรีแล้วเห็นว่าออกบ้านไปขึ้นรถตู้มาทำงานในช่วงกลางวันตอนดึกเลิกงานถึงบ้านกี่โมงอันนี้ไม่รู้เหมือนกันแต่ถามว่าอบต.เห็นว่ามีปัญหาแบบนี้เนี่ยในพื้นที่ใกล้บ้านกันนะคะคุณผู้ชมใกล้กับที่ทำงานของอบต.ถามว่าทางอบต.เขาดูแลไหมเขาดูแลอย่างดีบอกแบบนี้นะคะ แล้วก็ มีคนที่พูดถึงผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะคะก็คือผู้ใหญ่บ้านหมู่10แล้วก็ลูกชายของป้าวนาทั้ง3คนเคยบอกด้วยบอกว่าคุณแม่อย่าไปทำอะไรแบบนี้เลยเพราะว่าบ้านก็ไม่ได้จะขัดสนอะไรขนาดนั้นเป็นเรื่องราวแบบนี้แต่ก่อนอื่นฟังผู้ใหญ่บ้านก่อนนะคะคุณผู้ชม
เขาเป็นทำงานรับจ้างค่ะมันไม่ได้เป็นจริงนะคะ ว่าเขาเดินไปทำงานที่อบตเขาเป็นทำงานรับจ้างค่ะอีกที่หนึ่งแต่ที่ว่าเขาเดินไปเนี่ยจริง ๆ แล้วเขาสามารถใช้รถรับจ้างได้ เพราะว่าเงินเดือนที่เขาจ้างในการทำล้างจานคือของเขาเนี่ยความเป็นจริงคือแบบนั้น แล้วบ้านหลังเนี้ยก็มีคุณยายกับพี่สาวเขาซึ่งก็ได้รับการช่วยเหลือมาพอสมควรแล้วอบตไม่ได้ท้องที่แล้วท้องถิ่นไม่ได้ทิ้งนะคะ ตรงนี้เรามีงาน support มีเงิน support ความช่วยเหลืออย่างต่างๆในช่วยตลอด ไม่ว่าจะอาหารหรือของใช้ถ้าถามจริงๆเนี่ยก็ไม่ทราบว่าเขาจะเดินทำไม
30 กิโล อ่า
เขาเดินจากที่เนี่ยมอเตอร์ไซค์รับจ้างก็มี แล้วคุณไปรับจ้างอะถามว่าเพื่ออย่างนั้นเพื่อทำไมต้องเป็นขนาดนั้น อันนั้นไม่ทราบนะคะยังบอกว่าถ้าคุณจะต้องเดินเนี่ยซื้อจักรยานดีกว่าไหม
อ่าครับ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะอันนี้ผู้ใหญ่บ้านนะคะก็ตอนที่ไปเนี่ยไม่ได้เจอคุณป้าเขานะคะไม่ได้เจอป้าวรรณาที่อยู่ในคลิปนะแต่ว่าเจอคุณแม่แทนแล้วก็มีเนี่ยค่ะทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็ลงพื้นที่ไปดูกันนะคะ นางจรัสศรีผู้ใหญ่บ้านบอกว่าลูกชายลูกสาวเนี่ยบอกว่าคุณแม่เลิกทำอะไรแบบนี้เถอะทางบ้านไม่ได้ขัดสนถึงขั้นต้องมารับบริจาคเบื้องต้นทางปลัดและเจ้าหน้าที่อบต.ได้โทรศัพท์ติดต่อกับป้าวรรณาเพื่อสอบถามรายละเอียดแต่เห็นว่าติดต่อไม่ได้เลยไปพูดคุยกับปลัดอบต.นะคะศาลาลอยคุณเสกสันติค่ะคุณเสกสันติบอกว่าถามว่าป้าวรรณาเนี่ยเป็นใครก็ถือว่ารู้จักนะเพราะว่าเป็นลูกจ้างชั่วคราวในช่วงโควิดเคยจ้างมาระยะสั้นๆมีบ้านพักอยู่หลังอบต.ตรงเนี้ยด้านการให้การช่วยเหลือเนี่ยให้การช่วยเหลือมาตามกฎตามระเบียบมาโดยตลอดฟังหน่อยค่ะ
ไม่อยากให้เกิดปัญหากันเราพยายามหามาตลอด แล้วรายเนี้ยเขาก็อยู่ใน list ในรายการอยู่ตลอด จะมีความช่วยเหลือจากตรงไหนตรงไหนตรงไหนเข้ามาเนี่ยตอนนี้คนนี้ต้องอยู่ในหนึ่งใน list นั้นตลอด เพราะเรารู้ว่าเขา ก็ทำการแบบนี้ตลอดเราก็ไม่อยากให้เกิดปัญหากับหน่วยงานกับทางผู้ใหญ่ด้วย มันเขาเรียกว่ามันเป็นปัญหาโรคใจ
นี่นะคะอบต.ก็บอกว่าได้ช่วยเหลือนะคะก็เป็นเพื่อนบ้านกันด้วยแล้วก็เคยเป็นลูกจ้างชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ยแต่หน่วยงานหนึ่งที่ไม่แน่ใจว่าไปกับทีมงานด้วยหรือเปล่าคือพม.นะคะพี่แป๊ะสองคุณผู้ชม
อืม
พม.ต้องเข้าไปช่วยเหลือแล้วค่ะถ้าหากว่าป้าเขายากจนแล้วต้องดูแลทั้งผู้ป่วยติดเตียงทั้งคนแก่เด็กด้วยเนี่ยนะคะ
อืม